เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่เจ็ดสิบ โม่จิงอี้ที่มองดูการเปลี่ยนสีหน้าของมู่อิงซีอยู่ตลอดเอ่ย มู่อิงซี ข้าถามเจ้าเพียงประโยคเดียว เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเจ้าหรือไม่ เธอยิ้มจ้องมองเขานิ่งก่อนตอบ ถ้าข้าบอกว่าไม่เกี่ยว ท่านเชื่อหรือไม่ เชื่อ เขายิ้มให้ จากนั้นก็เอาพัดที่อยู่ในมือยัดใส่มือเธอ เงาสีขาวแวบผ่านไป ชั่วพริบตาเดียว เขาก็คว้าเอาดาบยาวจากองครักษ์ที่อยู่ใกล้ที่สุด ยื่นตรงไปข้างหน้าองครักษ์ผู้นั้น เขาตัดสินใจที่จะปกป้องเธอแล้ว ท่านอ๋องอี้ นี่ท่านทำอะไร หรือท่านจะขัดพระบัญชาฮ่องเต้ ซื่อเซินไห่รู้สึกกลุ้มใจขึ้นมาเล็กน้อย หากท่านอ๋องอี้ไม่ยอมให้ความร่วมมือ เรื่องที่ฮ่องเต้สั่งให้ทำคงจะยุ่งยาก เฮ้อ หากท่านอ๋องอี้เข้าใจ และมีเหตุผลดังเช่นท่านอ๋องหยุนก็คงดี โมจิงอี้มองไปทางซื่อเซินไห่ รอยยิ้มที่มุมปากยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ซื่อกงกง ก่อนที่ความจริงจะปรากฏ ข้าไม่มีทางอนุญาตให้เอาตัวชายาของข้าไป โมอิงซีประหลาดใจ เธอคิดมาตลอดว่าเขาชอบเย่ซินหลาน เมื่อได้ยินว่าเธอเป็นผู้ต้องสงสัยลอบทำร้ายเย่ซินหลาน อย่างไรก็ต้องเกลียดชังเธอ คาดไม่ถึงว่าเขาจะเชื่อและยังยืนอยู่ข้างเธอ มู่อิงซวงมองมู่อิงซีที่ถูกปกป้องอยู่ด้านหลังโม่จิงอี้ด้วยอาการเหม่อลอยนางหญิงสารเลวนั่นมีสิทธิ์อะไรที่จะโชคดีขนาดนั้น เมื่อพบเจอความยากลำบาก ชายที่นางแต่งด้วยจึงยินยอมออกรับหน้าแทนนาง ผิงเล่อ เรื่องนี้เจ้าอย่าเข้ามายุ่ง กลับไปก่อน ข้าจะรับผิดชอบปกป้องนางเอง โมจิงอี้หันมองโมอี้ซวนที่ยังคงยืนขวางอยู่ตรงหน้ามู่อิงซีไม่ไปไหน แล้วออกคำสั่ง พี่ซีข้าฟังท่าน ไม่มีทางเพิ่มความวุ่นวาย แต่ท่านต้องปกป้องพี่สะใภ้สี่ให้ดี โม่อี้ซวนบอกอย่างอารมณ์ดี มีพี่สี่ปกป้องพี่สะใภ้สี่ นางก็วางใจ ดังนั้นจึงหันไปยักคิ้วหลิ่วตาให้โม่อิงซี พี่สะใภ้สี่ ข้าเองก็เชื่อท่าน โม่อิงซีตอบกลับนางด้วยรอยยิ้ม อืม ไปเถอะ เพื่อเลี่ยงการถูกเข้าใจผิด วางใจได้ ไม่มีทางเกิดเรื่องกับข้าแน่ โม่อี้ซวนไปแล้ว ซื่อเซินไห่ค่อยโล่งใจ เพราะว่าสิ่งที่ยากที่สุดตอนนี้เป็นท่านอ๋องอี้ที่อยู่ตรงหน้า ท่านอ๋องอี้ฮ่องเต้มีเพียงคำสั่งให้นำตัวสองพี่น้องตระกูลมู่เข้าคุกไม่มีคำสั่งอื่นพระสนมสู่เฟยถูกคนลอบทำร้ายเรื่องนี้จะต้องทรงสืบสวนจนถึงที่สุดถึงเวลานั้นหากหลักฐานคือนางทั้งสองบริสุทธิ์ฮ่องเต้ก็จะทรงปล่อยตัวพวกนางเอง เช่นนั้นก็รอให้พวกเจ้ามีหลักฐานแน่นอนค่อยจับตัวนางไป ซื่อเสินไห่จนปัญญาแต่ยังพยายามหาทางเกลี้ยกล่อมท่านอ๋องเมื่อครู่ที่ข้าน้อยกล่าวไปทั้งหมดคือหลักฐานสิ่งเหล่านั้นต่างชี้ชัดว่านางเป็นผู้ต้องสงสัย หลักฐานที่เห็นได้ชัดว่าต้องการจะใส่ร้ายต้องโง่เขลาเพียงใดจึงจะเชื่อ นี่ซื่อเสินไห่รู้สึกเสียหน้าเล็กน้อยท่านอ๋องกำลังเหน็บแนมว่าฮ่องเต้โง่เขลางั้นหรือคำพูดนี้หากฮ่องเต้ทรงได้ยินเข้าคงเลี่ยงไม่ได้ที่จะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ท่านอ๋องอี้ข้าน้อยเพียงทำตามพระบัญชาหากท่านต่อต้านคงหลีกเลี่ยงความขัดแย้งใหญ่ที่อาจกระทบต่อความสัมพันธ์พี่น้องได้ยากหากไทเฮาทรงทราบจะเสียพระทัยมากแค่ไหนกันท่านอ๋องอี้ข้าน้อยจำเป็นต้องเตือนท่านสักหน่อยที่นี่คือวังหลวงมิใช่จวนอี้หวางมิใช่ชายแดนขอท่านโปรดไตร่ตรองด้วย ซื่อกงกงนี่เจ้ากำลังข่มขู่ข้า เจ้าคิดว่าข้าจะพาซีเอ๋อไปจากวังหลวงไม่ได้หรือ โมจิงอี้จ้องมองซื่อเซินไห่พลางยิ้มเยือกเย็นโมอิงซีกระตุกแขนเสื้อโมจิงอี้แล้วเดินออกมาจากหลังเขา ซื่อกงกงข้าจะไปกับท่านโมจิงอี้หรี่ตาลงอย่างร้ายกาจบังคับตัวนางให้หมุนกลับมาหาตน นี่เจ้ากำลังสงสัยในความสามารถของข้า เปล่าแต่ท่านพาข้าออกจากวังหลวงได้แล้วอย่างไรเล่าแค่ฮ่องเต้สงสัยว่าข้าลอบทำร้ายพระสนมก็ไม่มีความเป็นไปได้ที่ข้าจะหลบหนีได้พ้นหรือท่านสามารถพาข้าหนีไปได้ไกลสุดล่าเธอมองดูเขาแล้วส่ายหน้าหลังจากคืนนั้นที่ได้เห็นเขาพาเธอบุกเข้าไปในตำหนักหลานชูเธอยังจะมีความสงสัยในความสามารถของเขาได้อีกหรือแต่เธอเชื่อว่าความจริงจะปรากฏในไม่ช้าไม่สมควรที่เขาจะทำเรื่องใหญ่เพื่อเธอ คาดไม่ถึงจริงๆว่าภาพในคุกเมื่อครู่ที่เธอมองเห็นในดวงตาของมู่อิงซวงจะมีเธอเป็นส่วนร่วมด้วยตอนนั้นเธอยังรู้สึกยินดีในความโชคร้ายของผู้อื่นอยู่เลย ข้ายังไม่เคยเห็นว่าคุกเป็นเช่นไร ไม่เสียหายหากจะไปเยี่ยมชมแล้วพักอยู่ที่นั่นสักสองสามวัน โม่จิงอี้ หากท่านเชื่อข้าก็จงช่วยข้าค้นหาความจริง หาตัวคนร้าย ข้าจะได้เดินออกจากวังหลวงอย่างผู้บริสุทธิ์ ไม่ใช่ออกไปจากที่นี่ได้เพราะท่าน แต่ยังมีความสงสัยจากผู้คนติดตัวไปด้วย โม่จิงอี้ลูบหน้าผาก เจ้าแน่ใจ ที่คุกไม่มีอะไรน่าสนใจ มีทั้งหนู ทั้งแมงมุมมากมาย หากถูกขังไว้ที่คุกของผู้ที่กระทำความผิดหนัก ที่นั่นยังมีการลงโทษที่โหดร้ายทารุณ ไม่ต้องพูดถึงสองสามวัน เพียงวันเดียวเจ้าก็ไม่สามารถอยู่ได้แล้ว อ้อ หนู แมงมุม หากข้าบอกว่าการศึกษาค้นคว้าและปรุงยา มีหลายครั้งที่ใช้พวกมันเพื่อทดลองเล่า ส่วนการลงโทษที่โหดร้ายทารุณ มิใช่ว่ามีท่านหรือ เธอมองเขาแล้วยิ้ม จากความสามารถของเขา เรื่องเล็กน้อยเพียงเท่านี้ คงไม่ถึงขั้นปกป้องเธอไม่ได้หรอกกระมัง โมจิงอี้นวดที่ระหว่างคิ้ว ขณะกำลังเก็บมือกลับ ก็เคาะไปที่หน้าผากนาง ด้วยแรงที่ไม่มากไม่น้อย เข้าไปแล้วเจ้าจะรู้สึกเสียใจภายหลังแน่ จากนั้นเขาก็หันหน้าไปทางซื่อกงตง ข้าจะมอบนางให้เจ้า แต่ก่อนที่ความจริงจะปรากฏ หากข้ารู้ว่ามีคนคิดใช้อำนาจบาตรใหญ่กับนาง อย่ากล่าวโทษ หากข้าจะทำลายคุกจนราบเป็นหน้ากลอง ท่านอองอี้โปรดวางใจ ข้าน้อยจะกำชับผู้คุม ให้ดูแลพระชายาเป็นอย่างดี ใบหน้าของซื่อกงตงปรากฏรอยยิ้ม พอเห็นโมจิงอี้ปล่อยมือ ชั่วขณะนั้นพลันรู้สึกโล่งใจ ยกมือไปทางองครักษ์ที่อยู่ด้านหลัง พวกเขารีบเดินไปข้างหน้า นำตัวมู่อิงซีและมู่อิงซวงตรงไปที่คุก ในคุกที่มืดและอับชื้น มู่อิงซีเดินพลางประเมินไปพลาง กลิ่นเชื้อรารุนแรง ถึงขั้นมีกลิ่นเนื้อเน่าเหม็น เสียงแส้เคี่ยนตีดังขึ้น พร้อมเสียงร้องน่าเวทนาของผู้กระทำความผิด แค่ได้ยินก็สามารถทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัวได้แล้ว เป็นจริงดังที่โม่จิงอี้บอก เธอไม่อยากอยู่ในที่น่ากลัวเช่นนี้แม้เพียงวันเดียว แต่นี่เป็นสิ่งที่เธอเลือกเอง ที่นี่ช่างน่ากลัว ข้าไม่อยากถูกขังอยู่ที่นี่ โม่อิงสวงยิ่งเดินก็ยิ่งรู้สึกกลัว กระทั่งเสียงพูดยังสั่นเทา นางดึงลูกกรงที่ใกล้ที่สุดไว้ ขืนตัวไม่ยอมเดินไปข้างหน้าอีก พระชายาหยุน หากท่านไม่ให้ความร่วมมือ อีกสักครู่ หากร่างกายได้รับความเจ็บปวด ก็ไม่สามารถจะโทษใครได้ ซื่อเซินไห่มองนางแล้วยิ้มเยือกเย็น มาที่นี่แล้วยังจะดิ้นรนขัดขืน คิดว่าจะสามารถหลีกหนีความโชคร้ายที่ต้องถูกจองจำได้หรือ ไม่สู้เรียนรู้ที่จะอยู่อย่างสงบเช่นน้องสาวของท่าน เขาพูดพลางเหลือบมองไปทางมู่อิงซีที่เดินตรงไปข้างหน้าอดไม่ได้ที่จะนับถือในความนิ่งสงบของนางพระชายาอี้ผู้นี้ไม่เหมือนสตรีทั่วไปนางมีจุดพิเศษที่ดึงดูดผู้คนแม้ฮ่องเต้จะไม่ได้พูดแต่เขาก็มองออกตั้งนานแล้วว่าฮ่องเต้รู้สึกเสียใจภายหลังที่มอบนางให้ท่านอ๋องอี้มู่อิงซวงริมฝีปากสั่นหันมองไปทางมู่อิงซีนางไม่หวาดกลัวแม้สักนิดจริงหรือนี่ทำให้มู่อิงซวงยิ่งสงสัยว่าสตรีผู้นี้คือมู่อิงซีน้องสาวผู้แสนอ่อนแอที่ตัวนางเคยรู้จักจริงหรือ กรีดทันใดนั้นเสียงกรีดร้องโหยหวนก็ดังออกมาจากปากของมู่อิงซวงเพราะขณะกำลังจะดึงมือที่จับลูกกรงคุกกลับคืนมาก็ถูกมือสกปรกสีดำจับข้อมือนางไว้แน่นมือคู่นั้นคือมือของนักโทษที่ถูกขังอยู่ในกรงเหล็กเขาสวมใส่เสื้อผ้าขาดวิ่นผมเผ้ารกรุงรังใบหน้ามอมแมมฟันเหลืองเรียงรายจ้องมองนางอย่างเลื่อนลอย ภรรยาเจ้ามาแล้วหรือ ข้าไม่ใช่ภรรยาเจ้าช่วยข้าด้วยมู่อิงซวงถูกทำให้ตกใจจนวิญญาณแทบจะหลุดลอยส่วนมือยังถูกนักโทษเสียสติในกรงจับไว้แน่น ซื่อเซินไห่ไม่ได้รีบร้อนที่จะเอามือของมู่อิงซวงออกมาจากนักโทษผู้ที่ไม่ยอมเชื่อฟังก็สมควรต้องลำบากสักหน่อยกระทั่งเมื่อนักโทษผู้นั้นพยายามดึงมู่อิงซวงเข้าไปใกล้ตนเขาถึงใช้สายตามองไปยังองครักษ์ที่อยู่ด้านข้างแสงดาบแวบผ่านเสียงกรีดร้องของนักโทษและมู่อิงซวงดังขึ้นพร้อมกันมือดำที่ลวนลามนางอยู่ถูกตัดออกเลือดสาดกระเซ็นโดนตัวมู่อิงซวง กรีดเสียงกรีดร้องของมู่อิงซวงดังก้องนางสะบัดมือที่ยังคงจับมือนางออกแขนขานางตอนนี้ทั้งชาทั้งไร้เรี่ยวแรงจนทั้งร่างล้มลงไปบนพื้นไม่มีเวลาสนใจเลือดที่สาดกระเซ็นอยู่บนตัวอีกมู่อิงซีหันกลับมามองตั้งแต่มู่อิงซวงส่งเสียงกรีดร้องแต่เป็นการมองอย่างไร้ความรู้สึกอยู่ทางด้านข้างในตอนที่เห็นมือของนักโทษถูกตัดขาดคิ้วเธอพลันขมวดขึ้นคนสมัยโบราณช่างกระทำต่อนักโทษอย่างโหดร้ายเขาคล้ายกับถูกการลงโทษของที่นี่ทรมานจนทำให้กลายเป็นบ้าเห็นอยู่ว่าสามารถทำให้เขาปล่อยมือได้อย่างง่ายดายแต่ซื่อกงกงกลับเลือกวิธีโหดร้ายมากที่สุดด้วยการตัดมือของเขาออกดูจากสถานการณ์ไม่สามารถตามหมอมารักษาให้เขาได้นี่ไม่ต่างอะไรจากการปล่อยให้เขาเลือดไหลหมดตัวจนตายไปเองเป็นการลงโทษที่เจ็บปวดทรมานยิ่งกว่าการถูกประหารโดยตรง พระชายายุนในคุกนี้ผู้ที่ถูกคุมขังส่วนมากเป็นนักโทษที่ชั่วช้าสามานอย่างที่สุด หากท่านให้ความร่วมมือกับพวกเราท่านก็จะไม่เจอกับเรื่องร้ายแต่หากท่านยังยืนกรานที่จะกระทำในสิ่งที่ทำให้เกิดความยากลำบากหากเกิดเรื่องอะไรขึ้นพวกเราคงช่วยไม่ได้ซื่อเซินไห่ยืนมองมู่อิงซวงที่ยังนั่งกองอยู่กับพื้นพลางเอ่ยสั่งสอนเสียงแหลมจากนั้นก็ยกมือไปทางองครักษ์ที่อยู่ด้านหลัง เท้าของพระชายายุนไม่มีแรงเดินไม่ไหวเด็กๆลากตัวนางไป องครักษ์สองคนก้าวออกมาข้างหน้าลากมู่อิงซวงจากทางซ้ายและขวาพาเดินไปการกระทำนั้นหยาบคายรุนแรงโดยไม่มีความสนใจแม้แต่น้อยว่านางจะบาดเจ็บหรือไม่มู่อิงซีเพียงมองดูอย่างเงียบๆสุดท้ายก็หมุนตัวกลับไปแล้วเดินต่อยิ่งเดินลึกเข้าไปในคุกหลวงสภาพโดยรอบก็ยิ่งมืดสลัวอาศัยแสงจากโคมไฟจึงมองเห็นกลุ่มคนจำนวนหนึ่งหยุดลงตรงหน้าคุกเหล็กที่ว่างเปล่าและเปียกชื้นผู้คุมไขกุญแจหนาหนักออกซื่อเซินไห่ยืนอยู่ตรงหน้าประตูคุกมือผายออกขณะกล่าวกับมู่อิงซีและมู่อิงซวง ขอเชิญพระชายาทั้งสอง มู่อิงซียักไหล่เดินนำเข้าไปก่อนมีบทเรียนก่อนหน้านี้แล้วแม้จะไม่เต็มใจแต่มู่อิงซวงก็ไม่กล้าก่อเรื่องได้แต่เดินตามเข้าไปอย่างเชื่องช้าประตูเหล็กถูกปิดลงอีกครั้งผู้คุมรีบล็อกประตูซื่อเซินไห่กวาดตามองดูในคุกออกคำสั่งด้วยคำพูดที่เต็มไปด้วยความจริงจังกับผู้คุมที่ตามเข้ามา ฐานะของพระชายาทั้งสองนั้นพิเศษเกรงใจพวกนางด้วยรู้หรือไม่ ซื่อกงกงโปรดวางใจ แสงไฟเลือนหายตามการจากไปของซื่อเซินไห่และผู้คุมในห้องคุมขังตกเข้าสู่ความมืดสลัวในชั่วขณะมีเพียงแสงไฟเล็กน้อยจากตะเกียงน้ำมันที่อยู่ตรงมุมเท่านั้นมู่อิงซีจ้องมองมู่อิงซวงที่อยู่อีกมุมหนึ่งในห้องขังเดียวกันเลือกนั่งตำแหน่งไกลที่สุดแล้วกอดเข่าเอาไว้ท้องฟ้ามืดลงผู้คุมที่เฝ้าห้องขังอดทนกับความง่วงไม่ไหวแต่ละคนจึงนอนฟุบหลับลงไปบนโต๊ะมู่อิงซีหลับตาลงเพื่องีบระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นของมู่อิงซวงทำให้เธอเกิดความรู้สึกรำคาญใจ กรีดเสียงกรีดร้องดังออกจากปากมู่อิงซวงอีกครั้งมู่อิงซีลืมตาขึ้นมองเห็นนางกระโดดพรวดขึ้นมีหนู เงียบหน่อย เสียงดังอะไรกัน ผู้คุมถูกเสียงดังปลุกให้ตื่น ใบหน้าแสดงความไม่พอใจ มือที่มีโซ่เหล็กฟาดลงไปตรงลูกกรงเหล็กแรงๆ เสียงโซ่ดังกระทบกับกรงเหล็ก ยิ่งทำให้มู่อิงซวงตกใจกลัวจนตัวสั่น ฮะ กระทั่งหนูยังกลัวจนเป็นเช่นนี้ ก่อนหน้าที่จวนแม่ทัพ เรี่ยวแรงที่เคยรังแกข้าหายไปไหนหมด โม่อิงซีหัวเราะเยาะเอ่ย โม่อิงซวงถูกอีกฝ่ายเอ่ยเยาะหยันเช่นนี้ก็รู้สึกโกรธ โผล่เข้าไปหานางด้วยความรู้สึกเกลียดชัง หนังหญิงสารเลว ทุกอย่างเป็นเพราะเจ้า หากไม่ใช่เจ้า ข้าจะมาอยู่ที่นี่ในวันนี้ได้อย่างไร โม่อิงซียิ้มเย็น ขณะที่อีกฝ่ายโผล่เข้ามาก็จับมือนางไว้ กดตัวนางไว้บนพื้น เท้าข้างหนึ่งยังเหยียบไหล่ของเธอไว้ ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็ว เสียงสาปแช่งของมู่อิงซวงยังไม่ทันได้หยุดลง ใบหน้านางก็ถูกกดแนบชิดลงไปกับพื้น จากนั้นยังถูกบีบปากให้เปิดออก พยายามยัดหญ้าที่มีราเข้าไป ยังไม่เรียนรู้ที่จะเชื่อฟังอีก เจ้าคิดว่าข้าในตอนนี้ยังสามารถยอมรับการถูกรังแกอย่างนั้นหรือ ปล่อย ปล่อยข้า โม่อิงซวงพยายามต่อสู้ดิ้นรน กลับถูกโม่อิงซีกดแน่นมากขึ้นอีก หญ้ารายิ่งเข้าไปในลำคอลึกขึ้น นางสำลักจนไม่กล้าที่จะเอ่ยปาก อ้าว พี่น้องที่มาจากแคว้นตงชีทะเลาะกันเองซะแล้ว ช่างน่าสนใจเสียจริง เสียงทะเลาะกันในห้องขังทำให้ผู้คุมรู้สึกรำคาญ แต่เมื่อมองเห็นหญิงสาวทั้งสองตีกันอีรุงตุงนัง ก็รู้สึกว่านี่ช่างน่าสนใจ ผู้คุมบางคนถึงขั้นตะโกนโห่ร้อง นางที่นอนอยู่บนพื้น รีบลุกขึ้นมาสู้สิ ตีเลยตีเลย ผู้ใดชนะ ข้าจะตบรางวัลให้เป็นมันเผาหอมๆกับผู้นั้น ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่ใช่ ใครตีชนะก็มีรางวัลให้ ข้ายังไม่เคยเห็นนักโทษหญิงตีกันเลยสักที รีบตีกันเลย เร็วเข้า ผู้คุมอีกคนตบโต๊ะยุยงเสียงดัง มู่อิงซีกวาดตามองกลุ่มผู้คุมที่รวมตัวกันส่งเสียงโห่ร้อง ด้วยสายตาที่เย็นชา ปล่อยมือที่บีบมู่อิงซวงเอาไว้ออก ใส่หัวไป ข้าไม่มีอารมณ์แสดงละครลิงกับเจ้า ให้คนเหล่านั้นดูอย่างสนุกสนาน หากคิดจะสู้กับข้า รอออกไปก่อน ข้าจะเป็นคู่มือเจ้าให้ถึงที่สุด ทุย ทุย โมอิงซวงกระเสือกกระสนลุกขึ้นจากพื้นอย่างยากลำบาก คายหญ้าที่มีราออกมาจากปาก แต่รู้สึกเหมือนหญ้านั้นยังวนเวียนแถวปากอยู่ตลอด ทำให้นางอยากอาเจียนออกมาหลายครั้ง เอ๊ะ เหตุใดไม่ตีกันแล้วเล่า ฮึ ช่างน่าเบื่อนัก เหล่าผู้คุมพอเห็นนางสองคน ต่างก็แยกย้ายกลับไปมุมของตนเองอย่างรวดเร็ว ไม่ตีกันก็แล้วไป พวกข้าจะนอนละ ไปพวกเรา พวกเขาก่นด่าหลายประโยค ก่อนจะแยกย้ายกันไป มู่อิงซีหลับตานิ่ง ย้อนกลับไปคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนี้ พยายามนึกถึงความเป็นไปได้ต่างๆ นึกถึงถุงเงินและกริชที่หายไป เธอลืมตามองไปยังมู่อิงซวง ที่กำลังนั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ตรงมุมห้อง เอ่ยถามอย่างไม่สบอารมณ์ มู่อิงซวง เจ้าลองคิดให้ดี กริชที่ข้าโยนไปให้ เจ้าเก็บขึ้นมาแล้ว เพราะเหตุใดจึงหายไป มู่อิงซวงเช็ดน้ำตา เหลือบมองไปทางอีกฝ่าย ในสายตาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง กัดริมฝีปากแน่น โดยพื้นฐานแล้วนางไม่มีทางยินยอมตอบ ฮึ มู่อิงซีไม่ได้รู้สึกกลุ้มใจกับสายตาเกลียดชังของนาง ทั้งยังหัวเราะเยาะ ดูเหมือนเจ้าอยากจะอยู่ในคุกนี้ตลอดไป ลองคิดดูถึงท่าทางที่โม่เหวยหยุนมีต่อเจ้า คิดว่าเขาจะยอมช่วยเจ้าออกไปหรือ แต่โม่จิงอี้ไม่เหมือนกัน เขาสามารถค้นหาความจริงเพื่อช่วยข้า หากเจ้าไม่ให้ความร่วมมือเช่นนี้ ยังคิดอยากออกไปอีกหรือ มู่อิงซี่ เจ้าอย่ามาโกหก เจ้าทำให้ข้าต้องมาที่แคว้นเป่ยโม่ หากเจ้าสามารถขังข้าไว้ที่นี่ได้ตลอดชีวิต มิใช่ว่าสมดังที่เจ้าหวังไว้หรือ ถึงแม้โม่จิงอี้จะสามารถช่วยเจ้าออกไปได้ เจ้ายังจะใจดี พาข้าออกไปด้วยงั้นหรือ โม่อิงสวงไม่เชื่อโดยสิ้นเชิง ทุกสิ่งที่นางกำลังเผชิญในตอนนี้ ล้วนเป็นเพราะมู่อิงซีเป็นผู้ก่อ โม่อิงซีเหล่ตามองเธอ เจ้านี่โง่เขลาใช้ได้เลยนะ พวกเราถูกขังพร้อมกัน เพราะถูกใส่ร้ายป้ายสี ถ้าหากข้าออกไปได้ ฮ่องเต้ยังจะมีเหตุผลที่จะขังเจ้างั้นหรือ หลังได้ยินเช่นนั้น โม่อิงสวงก็นิ่งเงียบ นางกัดริมฝีปากอย่างแรง ภายในใจกำลังถกเถียงกับตัวเอง นางสามารถเชื่อคำพูดของโม่อิงซีได้หรือ เมื่อครู่โม่อิงซียังกดขี่รังแกนางอยู่เลย กริชที่ใช้ลอบทำร้ายสนมคนโปรดของฮ่องเต้นั้น เจ้านำมาจากแคว้นตงชี หากเจ้าไม่สามารถพิสูจน์ว่ากริชนั่นเป็นเจ้าทำหาย ก็เป็นไปได้เพียงอย่างเดียวว่าเจ้าคือผู้ลงมือ ไม่เกิดอันตรายกับพระสนมซูเฟยถือว่าดี หากเกิดอะไรขึ้น เจ้าลองคิดดูเถิดว่าจะได้รับโทษอย่างไร โมอิงซีเห็นนางไม่พูดจา จึงจงใจใช้คำพูดข่มขู่
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ